สวัสดีค่ะ ก่อนไปดูสินค้านะคะ มาดูช่องทางการสั่งซื้อก่อนนะคะ Facebook เนาะ evefy squishy นะคะ Line ID นะคะ @mbi2474x นะคะ อย่าลืมแอดนะคะ แล้วก็ IG นะคะ evefy.squishyshop นะคะ Line กับ IG นะคะ ทางร้านจะตอบเร็วที่สุด แล้วก็รูปสินค้าสามารถดูได้ใน IG นะคะ รูปเพิ่มเติมเนาะ อัตราค่าส่งทางร้านนะคะ ลงทะเบียนนะคะ ใส่ซอง 30 ใส่กล่อง 40 EMS นะคะ ใส่ซอง 50 ใส่กล่อง 60 นะคะ คิดเพิ่มตามน้ำหนักเนาะ จะส่งแบบไหนรบกวนลูกค้าแจ้งด้วยนะคะ ว่าใส่ซองใส่กล่องเนาะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการรับเงินนะคะ รับทุกช่องทางที่เข้า True Money Wallet นะคะ แล้วก็ รับทุกช่องทางที่เข้าธนาคารนะคะ มี TMB กสิกร แล้วก็ SCB เนาะ แล้วก็พร้อมเพย์ค่ะ สั่งเล่นบล็อกประจานนะคะ แล้วก็รับพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ไม่รับผ่อนไม่รับจองนะคะ
โอเค เดี๋ยวจะมาดูของปล่อยกันก่อนเลยนะคะ ก็ของปล่อยของคุณรับสภาพตำหนิแล้วก็ราคาได้เนาะ อย่างแรกนะคะ เป็นของปล่อยนะคะ จะเป็นตัวสไลม์นะคะ จากเรื่อง Dragon Quest เนาะ ก็จะเป็นสกุชชี่แบบนี้เลยนะคะ แข็งๆนิ่มๆ เป็นพวงกุญแจนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็จะแถมแพ็กเกจแบบนี้ให้นะคะ ชิ้นละ 20 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นFrench base นะคะ ก็คือทุกอย่างอยู่ครบ ตัวสกุชชี่ก็ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ นี่นะตามนี้เลย แคกๆทั้งตัวนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมาก แล้วก็ตรงนี้จะลึกหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ขาดเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้ก็ปล่อยชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น hanger แมวแบบนี้เลยนะคะ นี่ สีจะลอกๆนะคะ แล้วก็ตำหนิแคกทั้งตัวนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นยังหอมพีชนะคะ อันนี้ก็ปล่อยชิ้นละ 65 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ตัวไข่ขี้เกียจนะคะตำหนิก็ จะเป็นรอย crack นี้หน่อยๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างใหม่นะคะ นี่จะเป็นรอย crack ตรงนี้นะคะ เป็นของซาริโอนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ตัวนี้ปล่อยชิ้นละ 60 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นเคอร์บี้นะคะ ไม่เท่าที่ดูก็คือแบบตำหนิค่อนข้างน้อยนะคะ จะมีรอย crack ตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงอื่นไม่มีนะ เนื้อก็นิ่มๆ slow นะคะ ก็อันนี้ปล่อยชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวปังแผ่นนกนะคะของ Mother Garden นะคะ ตัวสกุชชี่ก็สีจะหมองๆหน่อยเนาะ เนื้อก็ slow นิดๆนะคะนี่ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 30 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นหมีนะคะ เป็น polar bear นะคะ เป็นจัมโบ้ ตัวนี้กลิ่นแบบเมลอนสตรอเบอรี่อะไรหรือเปล่าตำหนิก็ crack ประมาณนี้นะคะ นี่นะเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น ซาลาเปามันจูชวานะคะ หอมกลิ่นองุ่นมากตำหนินะคะ จะเป็นแบบ ข้างหลังนะคะ จะเป็นรอย crack เล็กๆนะคะ ข้างหน้าจะไม่เท่าไหร่นะคะ เนื้อดีเนื้อมุกนะกลิ่นองุ่นนะคะนี่ของครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีรอยเปื้อน ball chain เนาะ อันนี้ก็ปล่อยชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ 50 บาทสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมาจะเป็นชิ้นนี้เลย จะเป็นกล้วยยืดของญี่ปุ่นนะคะ คือน้องจะแข็งๆ ต้องลองไปยืดๆเอานะคะ เพราะว่านี้เขาห่อมาเนาะ ก็อันนี้ขอปล่อยชิ้นละ 30 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นไอติม Hello Kitty นะคะ ก็ตัวสกุชี่นะคะ สีจะลอกตรงนี้นิดนึงเนาะ แล้วก็อาจจะมีตำหนิแบบรอย crack ความ rare เป็นบางจุดนะคะ ไม่มี tag นะ เนื้อนุ่มๆ ก็อันนี้ปี 2014 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด2015 นะ มีลายเส้น อันนี้ปล่อยชิ้นละ 20 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น Colossal Base นะตำหนิก็คือตรงนี้จะลึกหน่อยนะ แต่ว่ายังไม่ขาดนะคะนี่ตำหนิแบบนี้เลย คือแบบโหดมาก โหดจริง ขอคนที่รับได้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้ขอปล่อยชิ้นละ 40 บาทนะคะ ถ้าแพงไปขออภัยจริงๆนะ 40 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 40 บาทค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแมวไอบูมนะคะ นี่นะ เป็นของมูดตำหนิก็คือแบบตรงร่องแมวจะลึกหน่อยแต่ว่ายังไม่ขาดนะคะ นี่ เนื้อก็เนื้อดีนะ ไม่มีขาดแตะกาวนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow สีจะหมองๆหน่อย อันนี้ปล่อยชิ้นละ 50 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ 50 บาท ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นเครปปอมปอมปูลินนะคะตำหนิจะเป็นรอย crack ที่หน้าแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 40 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นปี 2015 นะคะตำหนิก็จะเป็นรอย crack ตามความ rare เนาะ นี่นะ ประมาณนี้ เนื้อดีนุ่ม slow นะเอ้ยเนื้อนุ่มๆนะคะ แต่ว่าไม่ slow นะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 60 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลยนะ เป็นน้องคุกกี้หมา Mother Garden นะคะตำหนิก็จะเป็นรอย crack เล็กๆแบบนี้เนาะ นี่ เนื้อก็ slow นิดๆนะคะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นเคปคิตตี้นะคะตำหนิเท่าที่ดูก็คือจะมีแบบว่าเป็นรอย crack เล็กๆแค่บางจุดนะคะ ปี 2015 เนาะ นิ่มๆนะคะ อันนี้ปล่อยชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นราคา 65 บาท ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นหมีโคอาล่ากินสายไหมตำหนิก็ประมาณนี้กลิ่นยังหอมอยู่นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ เป็นของพูนิมารุนะคะ มี ball chain ยังไม่แกะเลย อันนี้ปล่อยชิ้นละ 65 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นนกฮูกนะคะ ของพูนิมารุตำหนิจะเป็นรอย crack เล็กๆนะคะ เป็นบางจุดแบบนี้เนาะ นี่เลยเนื้อดีนุ่ม slow นะ นี่กลิ่นหอมมาก อันนี้เป็น tag กับ ball chain เป็นอะคริลิกกับ ball chain เนาะ อันนี้ก็ปล่อยชิ้นละ 65 บาทค่ะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ ชิ้นละ 65 เหมือนกันก็จะเป็นแทงเกอร์แบบนี้เลยนะ เป็น baby ตำหนิก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ แต่ยังไม่ขาดนะ มันเป็นรอย crack แบบเนี้ย เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ปล่อยชิ้นละ 65 บาท สนใจก็แคปภาพไปเนาะสกุชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะ ก็ 65 บาท 65 บาทอยู่นะคะ เป็นมัชเมลโล่มินินะคะ ของ พูนี้นะคะตำหนิจะเป็นรอย crack ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเนื้อนุ่ม slow กลิ่นหอมกาแฟนะ นี่นะของครบนะคะ ชิ้นละ 65 สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของปล่อยชิ้นต่อมาเป็นราคา 70 บาทนะคะ จะเป็นโดนัทนะคะบงบงเนาะตำหนิก็จะเป็นรอย crack ประมาณนี้นะ แพ็กเกจ ori นะคะเนื้อดีนุ่ม slow เนาะชิ้นละ70 บาท70 บาทชิ้นต่อมาจะเป็นแท็ก Popular แบบนี้นะคะกลิ่นช็อกโกแลตตำหนิไม่มีเลยนะสภาพดีมากๆตัวนี้นะคะเนื้อดีนุ่ม slow นะชิ้นละ70 บาทค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็น70 บาทอยู่นะคะจะเป็นขนมปังอันนี้เลยเป็น English bread ก็เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ ตำหนิก็ประมาณนี้เลยนะคะนี่เป็นแคคๆเนาะอันนี้ปล่อยชิ้นละ70 บาทเนาะเนื้อก็ตามภาษาอังกฤษเลยนะคะ70 บาทนะตำหนิจะเป็นแคคๆทั้งตัวแล้วก็สีจะลอกๆหน่อยนะคะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ70 บาทค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นราคา90 บาทเนาะก็จะเป็นอังกฤษนะคะตัวนี้ตำหนิจะน้อยกว่าตัวนั้นนะคะแล้วก็ตัวสายรัดไม่มีนะคะเดี๋ยวจะแถมไปให้เนาะ สภาพจะดีกว่านะคะนี่จะเป็นรอย crack แบบสีลอกนิดนึงแล้วก็เป็นรอยตรงนี้นะคะตรงร่องเนาะ เนื้อก็ดีนุ่ม slow นะคะชิ้นละ90 บาทสนใจก็แคปภาพไปนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นราคา100 บาทนะคะอันนี้เท่าที่ดูก็คือสภาพค่อนข้างดีเนาะจะมีแบบว่าเป็นรอย crack เล็กๆประมาณนี้เองแล้วก็ตรงร่องก็คือไม่ค่อยลึกนะคะแต่ว่าเป็นรอย crack เนาะประมาณนี้เลยนะเนื้อดีนุ่ม slow นะคะนี่เป็นสีชมพูนะคะปล่อยชิ้นละ100 บาทสนใจก็แคปภาพไปเนาะของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นราคา120 บาทนะคะตำหนิก็คือจะเป็น crack ๆเล็กๆนะคะตัวนี้เป็น English bread รุ่นเก่านะคะ ของไอบูมแล้วก็จะมีตามร่องประมาณนี้นะขอคนรับได้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะอันนี้จะเนื้อนิ่มมากชิ้นละ120 บาทสนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นน้องหมาแบบนี้เลยนะคะตำหนิจุดเดียวสภาพใหม่มากตำหนิแค่ตรงนี้ สภาพค่อนข้างดีนะคะเนื้อก็ slow นะแล้วก็แน่นๆอันนี้นะคะขอปล่อยชิ้นละ120 บาทแพ็กเกจทุกอย่างอยู่ครบนะคะสนใจก็แคปภาพไปเนาะสกุชชี่ปล่อยชิ้นต่อมานะคะเป็นราคา120เหมือนกันก็จะเป็นพีชไอบูม ไม่มีแพ็กเกจนะตำหนิก็จะแบบประมาณนี้ขอคนรับน้องได้นะคะสภาพน้องก็จะมอมๆหน่อย นี่ crack ทั้งตัวนะแล้วก็สีหมองๆหน่อยนะคะประมาณนี้เลย เนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นพีชยังหอมอยู่นะคะอันนี้ก็ปล่อยชิ้นละ120 บาทสนใจก็แคปภาพไปนะคะ120ค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะจะเป็นราคา130 บาทเนาะก็จะเป็นตัวเบเกิลไอบูมนะคะตำหนิก็ประมาณนี้ เนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นหอม fruity นะคะปล่อยชิ้นละ130สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นคิวตี้เดนนิสนะคะเป็นขนมปังเปียแบบนี้นะคะตำหนิก็จะเป็นรอย crack เล็กๆนะคะนี่ เนื้อดีนุ่ม slow มากอันนี้ก็ชิ้นละ130 บาทนะคะปล่อย130เนาะสนใจก็แคปภาพไปนะคะ ต่อไปเป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะสินค้ามือหนึ่งอาจมีตำหนิหรือไม่มีตำหนิโรงงานนะคะถ้าเห็นจะแจ้งถ้าไม่เห็นก็ขอคนที่ไม่ดราม่านะคะก็อย่างแรกนะคะจะเป็นพวกไม่แท้แบบนี้เลยนี่ เป็นพวกไม่แท้นะคะจะมีเป็นมัชเมลโล่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นฮาเก๋าแบบนี้นะคะชิ้นใหญ่นะ นี่เนื้อดีนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะชิ้นละ7 บาท3ชิ้น20นะคะมีมา2แบบเนาะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบมัชเมลโล่ล้วนฮาเก๋าล้วนหรือว่าเอาคละกันนะคะ7 บาท3ชิ้น20นะคะสนใจก็แคปภาพไปค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของแท็กนะคะขอไล่ของแท็กของแท็กรอบนี้คือแบบเยอะมากแล้วก็แจ้งก่อนว่ามันอาจจะมีตำหนิความ rare นะคะเพราะว่ารอบนี้ของแท็กมาจะเป็นของ rare แล้วก็เป็นรุ่นเก่าทั้งนั้นนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะอย่างแรกเนาะจะเป็นอมยิ้มคิตตี้แบบนี้เลยนะคะตัวนี้น้องเป็นปี 2014 นะเนื้อก็จะแบบนิ่มๆนะคะไม่ได้แบบ slow มากเนาะก็อันนี้นะคะมีมา2ชิ้นนะคะชิ้นละ65 บาทซื้อคู่120นะคะสนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็น Hello Kitty อยู่นะคะนี่นะ บางตัวก็มีสต็อกบางตัวก็เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ ชิ้นละ 90 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2015 เขาจะนุ่มๆนะ นี่ อันนี้ชิ้นละ 90 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นมาการองคิตตี้นะคะ ตัวนี้น้องเป็นปี 2015 เนื้อก็จะนุ่มๆแน่นๆนะคะอ่ะตัวนี้จะมีตำหนิความ rare ก็คืออาจจะเป็นรอย crack ตรงไส้บ้างนะคะ ก็ชิ้นละ 65 บาทนะคะ มีมา 3 สี รับ 3 ชิ้นให้ชิ้นละ 60 นะคะ ชิ้นเดียว 65 3 ชิ้น 180 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นคิตตี้แบบนี้นะคะ เป็นเหมือนมาการองนะคะ เป็นแพ็กเกจ ori แบบนี้เลยนะคะ ปี 2015 ก็จะนุ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะ ชิ้นละ 65 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นคิตตี้ เป็นรุ่นนี้นะคะ ก็นุ่มๆเด้งๆเหมือนเดิม ตัวนี้จะหอมกลิ่นสบู่นะคะ นี่นะ อันนี้ปี 2015 เนาะ ชิ้นละ 100 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแท็กคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่ dip นะคะ เป็นรุ่นเก่า เนื้อดีนุ่ม slow นะ ก็ชิ้นละ 90 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นคูมะนะคะ เป็นแซนเอ็กนะคะ ตัวนี้ปี 2017 เนาะ นี่นะ เป็นแท็กแบบนี้นะคะ ข้างในก็นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะ เนื้อก็นุ่มๆเด้งๆนะคะ นี่มีลายเส้นแซนเอ็กแล้วก็ตรงนี้จะแบบเป็นรอย ball chain นิดนึงนะ ชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นคูมะแท็กแบบนี้เลยนะคะ เป็นมาการองแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้นะ เนื้อก็นุ่มๆเด้งๆชิ้นละ 50 บาทค่ะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ 50 บาทชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นงานแบบนี้นะคะ เป็นแท็กขาว เนื้อก็ slow นิดๆนะคะ ตัวนี้นะ ชิ้นละ 50 บาท สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นมาการองรุ่นแบบนี้นะคะ เป็นแท็กสีชมพู นี่ อันนี้ปี 2016 นะคะ อันนี้จะนิ่มมากแล้วก็ slow นิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะมีมา3สีเนาะ ชิ้นละ 80 บาทนะคะ 3 ชิ้นให้ชิ้นละ 70 นะคะ ชิ้นเดียว 80 3 ชิ้นชิ้นละ 70 สนใจลายไหนก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นคูมะรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นไอติมจะ slow นิดๆด้วยนะรุ่นนี้ มีเป็นตัวหมีขาวกับตัวเป็ดนะคะ ชิ้นละ 80 บาทซื้อคู่ 150 นะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแท็กคูมะคัพเค้กนะคะ อันนี้จะ slow นิดๆด้วยนี่เหลือชิ้นเดียวนะคะ ปี 2016 นะคะ ชิ้นละ 70 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นน้องแมวนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้องแมวหัวโต เป็นแท็กแบบนี้เลย เป็นแมวญี่ปุ่นเนาะ ก็อันนี้มีมา2สีนะคะ สีเทากับสีเหลืองเนาะ ชิ้นละ 60 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเชฟเป็ดแซมมี่เดอะพาริเซียนะคะ จะนุ่มๆเด้งๆ ตัวนี้แบบ rare มากๆแล้วนะคะ ชิ้นละ 100 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นปอมปอมปุรินหายากมาก เนื้อก็นิ่มๆ slow นิดๆนะคะ ปี 2014 นะ rare มากๆนะคะ ชิ้นละ 90 บาทเนาะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นคิตตี้นะคะ เนื้อก็นุ่มๆเด้งๆเหมือนเดิมนะคะ ชิ้นปี 2014 นะคะ นี่แพ็กเกจจะประมาณนี้เนาะ มีมาแบบ3ลายนะคะ มีสีชมพู สีขาวนะคะ แล้วก็สีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกันหมดนะคะ ชิ้นละ 70 บาทนะคะ 3 ชิ้น 200 สนใจก็แคปภาพไปนะคะ แท็กน้องจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแท็กนี้นะคะ 70 บาท 3 ชิ้น 200 ค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแท็กแก้วของลูซิโอนะคะ rare มากๆ ก็นุ่มๆเด้งๆนะคะ ชิ้นใหญ่มาก นี่เป็นของลูซิโอเดอะแพทิเซียนะคะ มีมา3สีนะคะ ชิ้นละ70 บาท 3 ชิ้น200นะคะ นี่ ชิ้นนี้แพ็กเกจจะเปิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะแปะเทปใสไปให้ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ70 บาท 3 ชิ้น200ค่ะ ของแท็กชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้องแมวแบบนี้เลย เป็นซีรีส์แบบน่ารักมาก แท็กเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็น ของนิกนะคะ เป็นฮามี่นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ นี่ อันนี้น้องชื่อพูดีนะคะ ชิ้นละ90 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ ต่อไปจะเป็นสกุชชี่แพ็กเกจกันบ้างนะคะ แจ้งก่อนว่า งานต่อไปนี้นะคะ จะเป็นงานที่มันมีตำหนิกดทับ มีตำหนิจากการขนส่งเลยเอามาเซลให้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นอุนจิแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อดีนุ่ม slow นะ มีแพ็กเกจให้แบบนี้นะคะ ก็ อันนี้คือแบบเห็นสีน้องไหมเอ่ย สีน้องจะแบบเหมือน มีตำหนิโรงงานเป็นแบบสีเลอะตรงนี้นะคะ ก็เลยขายชิ้นละ30 บาทเนาะ เป็นของใหม่นะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นเค้กยักษ์แบบนี้เลย อันนี้น้องจะขึ้นตำหนิแบบนี้เองทุกอัน เพราะว่าน้องเนื้อนิ่มมากนะคะ เนี่ยมันจะเป็นรอย crack แค่บางจุดเท่านั้นนะ ตรงอื่นก็ไม่มีนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ อันนี้ก็ขอขายชิ้นละ45 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นแบบ ถังนมของกิกเกอร์เบสนะคะ แพ็กเกจจะเริ่มปิดไม่ค่อยอยู่เนาะ เป็นของมือหนึ่งนะคะ แต่แบบเหมือนออกมานานแล้วอะ่ะ ก็เลยแบบเนี่ยมันจะเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรบ้างเนาะ อันนี้สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สีไม่เนียบเนาะ แต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow อันนี้ขอขายชิ้นละ30 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไป สินค้าเซลล์ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นฟันแบบนี้เลยเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ เป็นของซันคีอีแลนด์นะ เป็นรุ่นแรกๆเลยนี่ เนื้อดีมาก อันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่า น่าจะเป็นตำหนิโรงงานหรือเปล่า คือสีเขาจะเป็นแบบสีมันไม่เท่ากันอะสีมันจะ เนี่ยเป็นสีแบบนี้ข้างหลังจะขาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นของใหม่นะ ก็ขอขายชิ้นละ35 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปแต่ว่าเนื้อดีมาก 35 นะคะ ของเซลล์ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัว ขนมปังของอีลิกนะคะ ตัวนี้น้องมีตำหนิ เป็นรอยกดทับตรงนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่า เนื้อนิ่ม slow นะ จะเป็นแค่กดทับจุดเดียวนะคะ แต่ตรงอื่นก็ไม่แบนก็ปกตินะ นี่ชิ้นละ80 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาก็จะเป็นพีชเลยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบน้องโดนกดทับนะคะ มันจะมีเป็นรอยๆอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องจะไม่ได้แบนนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลย แล้วก็แพ็กเกจบางตัวจะปิดไม่ค่อยอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวแปะเทปใสไปให้นะคะ ก็อันนี้ชิ้นละ80 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลย เป็น Apple Cutie นะคะ นี่ คือน้องจะเห็นไหมเอ่ยว่าน้องจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ แต่ยังบีบได้อยู่นะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ อันนี้เซลล์ชิ้นละ80 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ของเซลล์ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นกล่องนมนะคะกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะแบรนด์สกุชี่ INC เนาะ ตัวนี้เนื้อดีมาก ตัวนี้แนะนำเลย เนื้อดีจริงๆนะคะ เนื้อหนึบด้วย ก็ตัวนี้น้องโดน เห็นไหมมันจะมีรอยตรงนี้นิดนึง เป็นกดทับนะคะ นิดนึง แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นอะไรนะ อันนี้เซลล์ชิ้นละ80 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นสกุชี่เค้กแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องจะเป็นตำหนิกดทับเนาะ ก็คือแบบเบี้ยวๆบ้าง แต่ว่าตัวนี้เนื้อดีนะคะ แนะนำเนื้อดีมากๆ แล้วก็นิ่มมากๆนะคะ อันนี้เซลล์ชิ้นละ50 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้าเซลล์ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย น้องเป็นเค้กกิบุนะคะแพ็กเกจน้องปิดไม่ได้แล้วก็นี่ น้องจะเบี้ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่นะมีลายเส้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้เนื้อดีมากแล้วก็กลิ่นหอมมากเนื้อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรอย crack ตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนาะก็คนรับได้นะ อันนี้ก็เซลล์ชิ้นละ 80 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะเป็นของใหม่นะคะ แต่ว่าน้องโดนกดทับมาเท่านั้นเอง 80 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ต่อไปจะเป็นเซตสกุชี่สุดคุ้มกันบ้างนะคะ รอบนี้ทำให้ 3 เซตเนาะก็ราคาเซตละ 120 บาทนะคะ เซตแรกเนาะก็จะมีเป็นปลาแบบนี้นะคะ มีตัวนี้เป็นของกีบูนะ เป็นของใหม่แต่ว่าแพ็กเกจน้องจะเปิดหน่อยเนาะ แล้วก็มี bun ให้แบบนี้นะคะ เซต3ชิ้นนะคะ เซตนี้ 120 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ ตัวนี้เป็นสกุชี่ตุ๊กตานะคะ 120 บาท เซต120 เซตต่อมานะคะ ก็จะมีเป็น King Berry นะคะ มีแพ็กเกจเนาะ มีเป็น King Berry มีอันนี้นะคะ มีแท็ก แซมมี่นะคะ แล้วก็ มี bun แบบนี้นะคะ เซตนี้ก็ 120 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ 120 ค่ะ เซต120 ต่อมานะคะ ก็จะได้ 2 ชิ้นนะคะ เป็นน้องหมีแบบนี้เลยแบรนด์ Squishy Station นะคะ เนื้อดีมาก บีบแรงขออภัยนะคะ ตัวนี้มันเหลือชิ้นสุดท้ายเนาะ เอามาทำเซตคุ้มๆให้ ก็เซตนี้นะคะ 120 บาท ได้หมี 1 ชิ้น แล้วก็ได้ bun แบบนี้นะคะ 1 ชิ้นเนาะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 120 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นเคปไอบูมนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้น้องจะมีแบบฝุ่นเข้าไปนิดนึงนะ เป็นน้องหมีแบบนี้นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow เนาะ กลิ่นหอมมาก ก็อันนี้ชิ้นละ290 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ จะแถมตัวนี้ให้เลย เป็น bun มัชเมลโล่นะคะ ก็คือเซตนี้290 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็น Lollipop Leader นะคะกลิ่นช็อกโกแลต เนื้อดีนุ่ม slow มาก นี่เป็นของใหม่นะ ดูได้เลย ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 230 บาทนะคะ มีมา 1 ชิ้น สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะ ราคา 50 บาท เป็นของจิ๋วๆกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเนาะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นกาชาปองนะคะ ข้างในน้องจะเป็นแยมโร แบบนี้เลยน่ารักมาก แล้วก็น้อง slow ด้วยนะ นี่ หอมช็อกโกแลตนะคะ นี่ชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 50 บาทชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวเจดีมนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะ เป็นขนมปังเจดีมแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเป็นสกุชชี่นะ เนื้อก็นุ่มๆ slow นะคะ จะมีขนมปังแบบนี้ ปังสีเขียว สีช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นละ 50 บาท แล้วก็จะมีเป็นขนมปัง 3 อันแบบนี้นะคะ ก็ 50 บาทนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ 50 บาท แล้วก็จะมีเป็นขนมปังโรยงาแบบนี้ก็ 50 บาทนะคะ เนื้อก็นุ่มๆนะ บางชิ้น slow ด้วยนะคะ ชิ้นละ 50 บาท สนใจก็แคปภาพไปเนาะ แล้วก็จะมีเป็นปังเมลอนนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้เป็นของ JD เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็น squeeze toy ก็คือบีบแล้วน้องจะดื้อๆนะคะ ชิ้นละ 50 บาทเนาะ สนใจก็แคปภาพไป ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่จิ๋วนะคะ เป็นสกุชชี่ไอติมนะคะ ของกีวูนี่ แบบนี้เลย เนื้อดีนะ แล้วก็บางชิ้นแบบ slow ด้วย ชิ้นละ 40 บาทนะคะ รับ 4 ชิ้น 130 นะคะ ถ้าชิ้นเดียว 40 รับ 4 ชิ้น 130 นะคะ สนใจสีไหนก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวคัพเค้กอีลิกเลยนะคะนี่แพ็กเกจน้องจะยับนิดหน่อยยับหน่อยนะคะ แล้วก็น้องจะมีรอย crack ความ rare นะคะ แบบนี้เลยนะ แต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow มาก อันนี้ชิ้นละ 70 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาก็จะเป็นชมพู่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก เนื้อแบบ slow มากนะคะ อันนี้ชิ้นละ 45 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็น tote คิตตี้นะคะ แพ็กเกจน้องจะเป็นฝุ่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องออกมานานแล้ว tag เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปคิตตี้นะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ก็อันนี้นะคะชิ้นละ 70 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ แล้วก็ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวสกุชชี่โนโนนะคะโนโนสกุชชี่เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เนื้อดีมาก แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ บีบเลยยวบเลย เป็นเค้กปลาวาฬนะคะ ชิ้นละ 70 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ คือแบบ เนื้อไม่ใช่แบบว่าของไม่แท้นะคะ มันจะมีแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่เป็นของไม่แท้มา แต่นี้ก็คือเป็นของแท้นะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มมาก ชิ้นละ 70 บาทนะคะ ต่อมาสินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาจะเป็นราคา 80 บาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เคยเห็นกันหรือเปล่า คือ rare มากๆ สินค้าล็อตนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นของ rare นะคะ แล้วก็ของที่ออกค่อนข้างนานแบบ 3-4 ปีแล้วเนาะ บางชิ้นน่ะน้องอาจจะมีตำหนิความ rare นะคะ แต่ว่าขอคนรับสภาพน้องได้นะ แต่เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นแบบเนี่ยเป็นครีมพับแบบนี้นะคะ แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็มี tag ให้นะคะ เนื้อก็นุ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ชิ้นละ 80 บาทนะคะ หายากมากๆ มี2สีนะคะ สีส้มแล้วก็เป็น สี แดงแบบนี้นะคะ เนื้อก็นุ่ม slow นิดๆนะ นี่นะชิ้นละ 80 ค่ะ 80 บาทชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นม้าเล่ยๆนะคะ อาจจะมีตำหนิความ rare นะ อาจจะเป็นรอย crack บางจุด อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะน้องอยู่ในแพ็กเกจเนาะ ขออนุญาตไม่บีบนะคะ เนื้อดีอยู่แล้ว ชิ้นละ 80 บาทค่ะ 80 บาทชิ้นต่อมาก็จะเป็นกวางนะคะ นี่ตัวนี้เห็นเลยว่ามีตำหนิความ rare ก็คือน้องจะเป็นรอย crack ตรงนี้เนาะ เนื่องจากเนื้อเขานิ่มมากๆเนาะ แพ็กเกจซีลนะคะ นี่ขออนุญาตนะ นี่เนื้อแบบนี้เลย ชิ้นละ 80 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นมิสคาวาอินะคะ หายากแล้วแบรนด์พี่จอมมี่นะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ก็ชิ้นละ 80 บาทค่ะ 80 บาทชิ้นต่อมาจะเป็นลิงอีลิกนะคะ เนื้อก็จะนุ่มๆ slow แบบนี้นะคะ นี่นะชิ้นละ 80 บาท 80 บาทชิ้นสุดท้ายจะเป็นปอมปอมปูลินนะคะ เป็นเบอร์เกอร์ปอมปอมปูลินนะ นี่ slow นิดๆ slow นะคะตัวนี้นะ คือแบบไม่ค่อยอยากบีบ เดี๋ยวจะมีแบบดราม่ากันทำไมไม่เอาของตัวอย่างมาบีบ <laughs> ขออนุญาตบ่นนะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือมันไม่ใช่แบบสต็อกเป็น10ชิ้นนะคะ มีมาแค่อย่างละ 2-3 ชิ้นเนาะ อันนี้ก็ชิ้นละ 80 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไป สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมาเป็นราคา 90 บาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นคิบุนะคะฮานุมากิ bread นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มาก ตัวนี้เนื้อดีอยู่แล้วนะคะ ก็แพ็กเกจบางชิ้นอาจจะเปิดๆบ้างขอคนรับได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแปะเทปใสไปให้เนาะ ชิ้นละ 90 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ 90 บาทชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นน้องไข่กระต่ายแบบนี้เลยนะ นี่ราคาหน้าร้านนะคะ แบบนี้เลยนะ ของบันนี่คาเฟ่นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นหอมนะ ชิ้นละ 90 บาทค่ะ 90 บาทชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นมิสแคนดี้เอกนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ เนื้อดีมาก ตัวนี้นะคะของพี่จอมมี่เนาะ ชิ้นละ 90 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ เป็น 90 บาทเหมือนกัน จะเป็นถังนมของไฮยารุนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะ มีอยู่ 4 แบบเนาะ ก็จะมีสีดำ สีฟ้านะคะ มีขวดนมนะคะ มี 3 สี แล้วก็มีถังนม 1 สี สนใจอันไหนก็แคปภาพไปนะคะ ชิ้นละ 90 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นสินค้าที่อาจจะไม่ได้เรียงราคานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น อาโอยาม่าโตเกียวนะคะ เป็นโลของ iBoom นะคะ นี่เลยเป็นรุ่นเก่านะคะ เป็นมือหนึ่งนะ ชิ้นละ150 บาทนะคะ มี 2 ชิ้นนะคะ rare มากนะ ชิ้นบอกเลย นี่ ชิ้นละ150นะคะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ150 ชิ้นต่อมาก็จะมีเป็น French base นะคะ เข้ามาเพิ่มแล้วเนาะ นี่นะชิ้นละ150 มีสีอ่อนกับสีช็อกโกแลตนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะเนื้อดีมากๆเลยนะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นเค้ก iBoom นะคะ ตัวนี้ rare มาก เป็นของใหม่จริงๆนะดูได้เลย อาจจะมีตำหนิความ rare หรือเปล่าก็คือตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะ ราคาชิ้นละ 290 บาท มีมา 1 ชิ้นนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ 290 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคา 80 บาทนะคะ เป็นวิชชี่เนาะ อัปเดตลายให้นะคะ จะมีเป็นลายกระต่ายแล้วก็ลายวัวนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ชิ้นละ 80 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 80 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแกะพระจันทร์แบบนี้เลยนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ นี่ อันนี้ราคาชิ้นละ 130 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัว รูปปั้นพระญี่ปุ่นนะคะ เป็นรูปปั้นเรียกเงินนะคะ เป็นโอจิโซซังนะคะ ก็อันนี้นะคะน้องเป็นมือหนึ่งแต่ว่าน้องจะมีแบบตำหนิความ rare เป็นรอย crack บางจุดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบสีไม่แบบเสมอกันบ้าง อันนี้ก็เลยจะมาเซลล์ให้นะคะ เหลือ 3 ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวละ 160 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ 160 บาทค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นราคา 100 บาทเนาะ ก็ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นกล่องนมนะคะแบรนด์ Squishy INC นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow ตัวนี้ไม่ได้แบนนะคะ ปกติ เนื้อนุ่มมาก เก่าแล้วนะคะ คือแบบ rare มาก Squishy INC นะ มีมา 3 สีนะคะ ชิ้นละ 100 บาทเนาะ สีเหลืองกลิ่นกล้วย สีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็มีเป็นสีน้ำตาลกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นละ 130 นะคะ น่าจะครบคอลเลกชันนะ สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นน้องหมาเล่อยๆแบบนี้เลย มีมาแค่คู่เดียวนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทเนาะ สนใจสีไหนก็แคปภาพไปเลยค่ะ 100 บาทเนาะ แพ็กเกจอาจจะยับจากการขนส่งบ้างนะคะ ขอ คนรับได้เนาะ ต่อมานะคะจะเป็นพายโอลิเกอร์ชิ้นละ 100 บาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ แล้วก็แพ็กเกจอาจจะปิดไม่ค่อยอยู่เดี๋ยวจะแปะเทปใสไปให้นะคะ ชิ้นละ 100 สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้คือหายากแล้ว เราจำได้ว่า 3 ปีที่แล้วเรามีตัวนี้นะคะ เป็นไอติมแวมโป้นะคะ เนื้อดีมาก เนื้อนุ่มมากนะคะ มีมาชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นละ 120 บาทนะคะ สนใจก็แคปภาพไปเนาะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวขนมปังอีลิกสีเข้ม ตัวนี้เป็นตัวปกติไม่ได้มีตำหนิกดทับนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ ชิ้นละ 100 บาท สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย เป็นเค้กของอีลิกนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ เป็นสีสายรุ้ง ราคาชิ้นละ 120 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ ราคา 120 บาทเหมือนกัน ก็จะเป็น Apple Cutie Creative นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ อาจจะมีตำหนิความ rare หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าน้องเป็นสีทองเนาะ ก็ตัวนี้ปี 2011 นะคะ ราคาชิ้นละ 120 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ใครไม่ทันรอบที่แล้วมีมาเพิ่มแล้วนะคะ เป็นพีชเลยๆนะคะ ชิ้นละ 120 บาทนะ ได้มาไม่เยอะนะคะ นี่นะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ แล้วก็เป็นสีทอง แจ้งก่อนว่าอาจจะมีตำหนิความ rare นะคะ ก็ชิ้นละ 120 สนใจก็แคปภาพไปค่ะ สินค้ามือหนึ่งชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นชิ้นนี้เลย ราคา 120 เหมือนกัน จะเป็นขนมปังนะคะ เป็นแบรนด์นี้เลยนะ เราจะไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะ ก็เนื้อนุ่ม slow นะ แน่นด้วย ชิ้นละ 120 บาท สนใจก็แคปภาพไปนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นสต็อกขนมเนาะ ชิ้นละ 35 3ถุง100 นะคะ มีเป็นปูอัดมะม่วง แล้วก็ เยลลี่นะคะ ชิ้นละ 35 3ถุง100 จะมีรวมรสรสพีชรสมะม่วงรสองุ่นแยก อย่างนี้คือสั่งได้นะคะ ว่าจะเอาแบบรสไหนเนาะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ แล้วก็มีเป็น ปีโป้นะคะ 35 3 ชิ้น 100 นะ แล้วก็มีเป็นเกาลัดนะคะ นี่นะ 35 3 ชิ้น 100ค่ะ ได้หมดเลยนะคะ สนใจไหนก็แคปภาพไปเนาะ ก็ รับคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ สนใจก็ทักไลน์ที่ขึ้นให้ตามนี้ ส่วนลูกค้าที่ อยากได้เก็บปลายทางนะคะ ให้สั่งซื้อสินค้านะคะในแอป Shopee เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งลิงก์ใน description box ให้นะคะ ก็ให้เข้าไปดูสินค้าได้วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ